I kinda like you.
สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกแล้วนะครับ กลับมาถึงคิวของซิตี้คาร์ยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Honda นะฮะเป็นรถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ขวัญใจวัยรุ่นนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Honda City หนึ่งจุดห้า S ไมล์ สองหมื่น อ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ Honda City นะชื่อนี้ขายดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นรถเล็กๆ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่างนะฮะรวมถึงห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างขวางนั่งได้สบาย พื้นที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างเยอะนะฮะนะราคารถใหม่ป้ายแดงนะอยู่ประมาณเกือบเกือบหกแสนบาทนะประมาณห้าปลายๆนะครับวันนี้นะฮะอายุรถเพิ่งจะ สอง ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะกับเลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเมตร เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงไปดูพร้อมๆกันเลยอ่ะคันนี้นะฮะมาด้วยสีเทาเมทัลลิกสดใสสวยงามนะ เรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่ออะไรเนี่ยรับประกันเหมือนเดิมว่าไม่มีนะฮะเลขไมล์แท้ๆ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะดูด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหม่ Minor Change นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะฮะไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับนะฮะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี Daylight ให้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แม้ว่าจะเป็นตัว S แต่เจ้าของเดิมก็ดูลักษณะชอบแต่งรถเหมือนกันนะฮะของเดิมนี่จะลดจะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับท่านเจ้าของเดิมเปลี่ยนไฟตัดหมอกมาให้เรานะฮะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกระจังหน้า Minor Change ตัวนี้ก็จะเริ่มในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็มาถึงตัวเนี้ย สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดที่ป้ายแดงขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ ภาษีต่อให้แล้วท่านผู้ชมหมดพฤษภาคมปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะอ่าใช้ได้ยาวๆกระจกเดิมของ Honda นะครับทุกบานกระจกเดิมของ Honda มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยแล้วมีกันสาดให้รอบคันด้วยเสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปหลังคาเดิมๆนะฮะยังไม่เคยทำสีนะครับหลังคาไม่ได้ทำอะไรนะตัวรถอาจจะมีบ้างนะเป็นบางชิ้นเท่าที่จำได้รู้สึกจะมีกันชนหน้าหลัง นะครับแล้วก็ประตูนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ได้ว่าบุบไม่ได้ว่าอะไรเยอะแค่รอยขนแมวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถไม่มีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะฮะตรงนี้อาจยังไม่ได้ทำสีนะแต่ก็เดี๋ยวไปตามสภาพแล้วกันเพราะว่านิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติคันนี้นอกจากจะได้ล้อแม็กโมดูโลแล้วนะฮะเจ้าของเดิมยังเปลี่ยนมาเป็นยางโยโกฮาม่ามาให้เราด้วยนะฮะอ่า ขอโทษนะฮะยางโยโกฮาม่านี่น่าจะของโรงงานนะฮะเพราะว่าดูจากปีผลิตแล้วปีสิบเก้าเท่าตัวรถเลยนะฮะสัปดาห์ที่เจ็ดปีสองพันสิบเก้านะฮะยางโยโกฮาม่าอันนี้น่าจะของโรงงานนะฮะเป็นยางเบอร์หนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นแม็กในสไตล์โมดูโลหน้าเงาร่องสีเทาแม็กสี่รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าล้อแม็กก็สภาพสวยงามยังไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับยางก็ยังใหม่ๆกริบๆเพราะว่าวิ่งแค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะฮะดอกยังลึกยังสวยยังนิ่มยังคมอยู่ก็ใช้ได้อีกสักสองปีสบายๆนะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะฮะก็เป็นตัว S ก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะล้อแม็กด้านหลังอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเดี๋ยวก็มาคุยกันนะฮะถ้าอยากได้แม็กเนื้อเดิมก็ไปอย่างนี้ถ้าจะให้ปาดอะไรก็บอกนะฮะแต่ว่าอยากให้ดูกันแบบ original เดิมๆก่อนว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะฮะล้อแม็กนี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนจากล้อกระทะมาเป็นแม็กตัวนี้ก็ได้ลายเดิมๆนะฮะเพราะว่าถ้าไปปาดนี้จะบอกก่อนนะว่าผิวด้านหน้าอาจจะบางลงนะครับอาจจะบางลง นะสัปดาห์ที่หกยางหลังสัปดาห์ที่หกปีสองพันสิบเก้านะดอกยางก็สวยๆลึกๆคมๆกริบๆซุ้มล้อด้านในสวยงาม อ่ะเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดของการดูรถเก๋ง Honda ก็คือแผ่นเพลทจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนี้นะครับรุ่นนี้จะใช้แผ่นเพลทเป็นเหล็กสีเขียวนะฮะแผ่นเพลทก็ต้องเรียบตรงนะฮะไม่มีรอยงัดแงะแกะเกานะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแก้ไม่มีรอยยิงใหม่นะครับบ่งบอกเอ่อเลขตัวถังนะฮะรุ่นนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม อะไรเนี่ยลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดสามนะครับเลขเครื่องตัวนี้จะใช้รหัส แอล สิบห้า แซด วัน นะเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะลงท้ายด้วย หกหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับไม่ไม่เคยพ่นนะซอกด้านในไม่ได้ยุ่งอะไรน็อตเดิมไม่มีรอยถลอกนะครับนะสติกเกอร์เดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นนะครับอ่ะขออนุญาตให้ดูเม็ดอาร์คกันสักเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้เราอาจจะให้ดูทีละส่วนนะเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะของแท้ต้องมีรอยแหว่งที่ประตูทั้งสี่บานนะครับสำหรับ Honda เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบอ่ะด้านบนกันบ้างนะครับ อ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับทั้งสี่บานต้องหน้าตาแบบนี้ซอกในเดิมหมดนะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบแต้มสีเดิมลงจากโรงงานยังอยู่ครบซอกในเดิมหมดไม่มีพ่นนะครับเปิดมาแล้วนะฮะอ๋อกระจกได้ Honda นะครับกระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันอ่ะซอกในดูกันได้เลยว่าตัวอักษรคมกริบกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแต้มสีเดิมจากโรงงานตัวอักษรคมกริบนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นและต่อกันที่เม็ดอาร์คทั้งสี่บานโอ้ยังเหนียวอยู่เลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะระยะห่างต้องประมาณนี้ทั้งสี่บานนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับอ่ะด้านล่างกันบ้าง นะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะของแท้ต้องมีรอยแหว่งนะครับที่ประตูทั้งซ้ายและขวานะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตะเข็บตรงแนวสวยงามอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามด้านหลังคันนี้ก็ไม่ได้มีชุดแต่งอะไรนะฮะมาแบบล้นๆไม่มีสปอยเลอร์ไม่มีอะไรนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆไม่มีอะไรไม่ได้แต่งอะไรเลยแต่ได้กระจกเดิมนะฮะของ Honda มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับกล้องมีไหมไม่มีไม่มีกล้องนะฮะตัวนี้เป็นตัว S นะครับก็ล้นๆนะไม่มีสเกิร์ตไม่มีชุดแต่งอะไรนะฮะสีก็เรียบร้อยนะฮะเก็บมาเรียบร้อยแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูฝาท้ายดีกว่า อ่ะสำหรับ Honda City นะฮะวัยรุ่นหลายคนก็ นิยมมากเพราะว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่โตมโหฬารกว่ารุ่นอื่นๆนะฮะใน segment นี้สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้สามใบสบายๆกระเป๋าเดินทางได้สามใบสี่ใบสบายๆนะค่อนข้างกว้างมากๆผมเผลอจะเข้าไปนอนได้เลยนะฮะอ่ะตะเข็บกันก่อนเลยนะฮะตะเข็บเดิมไม่เคยพ่นนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะตะเข็บด้านนี้ก็เดิมๆสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแห้งๆผิวต้องแห้งๆไม่เคยพ่นอะไรนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะครับเดิมๆหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบแนวซิลิโคนตรงแนวแล้วก็นิ่มๆจิ้มยังเป็นรอยเล็บนะครับรูกลมคมกริบฝาโปรงก็เดิมหมดนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอด แนวซิลิโคนตรงแนวแล้วก็นิ่มๆจิ้มให้ดูเล็กน้อยนะครับรูกลมคมกริบนะฮะรูคมคมอ่ะมุดกันนิดนึง อ่ะด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างมาให้นะตัวอักษรตรงนี้ก็คมคมนะตัวอักษรตรงนี้คมคมรูกลมนะครับก็ดูได้เลยซอกในก็เดิมหมดน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะฮะน็อตหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะรูคมคมรูกลมกลมอ่ะมีถาดรองกันกระแทกมาให้ เดี๋ยวมาดูพื้นล้อไหลดีกว่า โอ้ยร้อนเหลือเกินนะพรมสวยงาม ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ขาดไม่สกปรกไม่มีริ้วไม่มีรอย เปิดมาแล้วโอ้โหล้ออะไหล่น่ารักมากเลยฮะเล็กกระจิตเดียว อันนี้เป็นล้ออะไหล่แบบชั่วคราวนะฮะให้สำหรับใส่ชั่วคราวเพื่อไปปะยางหรือไปเปลี่ยนล้ออะไรเปลี่ยนยางอะไรก็ว่าไป น่าจะยังไม่เคยใช้งานนะฮะเพราะว่าหนวดกุ้งยังอยู่ครบนะล้ออะไหล่สวยงามนะฮะอุปกรณ์ถอนล้อมีครบแม่แรงก็มีครบ ผิวพรรณก็แห้งๆเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับดูได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแนวซิลิโคนของ Honda ก็หน้าตาแบบนี้อะฮะไม่ต้องตกใจงานอาจจะไม่ได้สวยนะของ Honda งานเขาเร็วนะงานอาจจะหยาบนิดนึงแต่ว่าผิวตะเข็บและรอยแนวซิลิโคนอะไรเนี่ยของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะผิวพรรณด้านหลังก็ บางๆเดิมๆนะฮะแนวซิลิโคนหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะหน้าตาก็แบบว่าจะดูน่ากลัวนิดนึงด้านข้างขวาก็เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะล้อก็เหมือนกันนะฮะยางโยโกเหมือนกันนะครับล้อแม็กฝั่งนี้ก็จะสวยนิดนึงเรียบร้อยนะฮะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูซุ้มล้อได้เลยฮะว่าสวยงามนะครับซุ้มล้อสวยงามดอกยางยังลึกนะครับอ่ะมาต่อกันที่ประตู หลังขวานะครับก็อ่ะเม็ดอาร์คกันต่อ อึ๊บเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นมีรอยแหว่งนะครับตามสไตล์ Honda นะครับ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะ อ่ะสุดท้ายแล้วผมก็ต้องดึงหมดอยู่ดีอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับซอกในดูได้เลยฮะไม่เคยถอดไม่เคยพ่นไม่เคยเคาะอะไร นะครับ นะล้อหน้าขวาก็ล้อแม็กสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะยางก็เบอร์เดียวกันด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วยมาต่อกันที่ประตูคนขับนะครับ น็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น นะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะ สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยแกะสติกเกอร์เดิมๆไม่มีรอยแกะ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวหน้าตาต้องแบบนี้ทั้งสี่บานนะครับ นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะโอ้นี่นะหน้าตาเม็ดอาร์คต้องสวยแบบนี้นะฮะอยู่ครบเลยทุกเม็ดอยู่ครบ นะครับแต้มสีเดิมจากโรงงานหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น โอเคโครงสร้างสวยงามผ่านไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่ามาเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะฮะกับเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า i-VTEC นะครับรองรับเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียวนะครับโครงสร้างหลักหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะครับเริ่มจาก ตรงนี้กันก่อนเลยซอกในก็เดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมรูกลมคมกริบนะครับหัวน็อตเดิมรูกลมรูกลมนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้เบ้าโช้คสวยงามแห้งๆไม่เคยพ่นนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบซอกในก็เดิมๆนะฮะสภาพยังสดใสสวยงามนะครับรถก็ใช้ค่อนข้างรักษานะฮะไม่มีร่องรอยของน้ำทงน้ำท่วมสนงสนิมอะไรเนี่ยไม่มีนะครับซอกในด้านนี้ก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นะผมชอบ Honda City ตรงนี้แหละห้องเครื่องเขาโล่งมากนะฮะดูง่ายรูกลมนะครับอ่ะแชสซีสวยงามแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบไดชาร์จเดิมของ Honda เลยนะครับคานหน้ารูกลมนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะหม้อน้ำก็หม้อน้ำเดิมนะครับเครื่องจากตรงนี้เราจะเห็นเลขเครื่องชัดๆเลยนะ แอล สิบห้า แซด วัน หกหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า แน่ดูง่ายๆนะครับห้องเครื่องค่อนข้างโล่งนะดูค่อนข้างง่ายสะอาดสะอ้านสดใสสวยงามรถไม่โทรมคันหน้ารุ่นนี้อาจจะมีพลาสติกบังนะฮะแต่เวลาดูเราก็ดูตรงนี้ก็ได้อะอาจจะต้องมุดนิดหนึ่งรูคมนะฮะรูค่อนข้างคมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะมาต่อกันที่ฝั่งนี้รูกลมคมกริบแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวเช็คให้ก่อนออกรถถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ไปตามนี้นะ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะแชสซีเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนะฮะรูคมคมรูกลมกลมนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีรอยขยับรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบซอกในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดฝากระโปรงก็เดิมๆนะฮะยังไม่เคยถอดนะครับรูกลมรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมนะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มสักเล็กน้อยนะฮะสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมแนวตะเข็บเดินสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มสักเล็กน้อยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูคมรูกลมสติกเกอร์ฝั่งนี้ก็เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะสติกเกอร์นี้ก็จะมีเลขตัวถังนะจะต้องตรงกับ แผ่นเพลทด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่ามาตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุด ห้า เอส ตัวเริ่มต้นเป็นตัวประหยัดนั่นแหละก็จะได้เบาะผ้าสีดำนะฮะอ่าสเปคเดิมจากโรงงานก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะเป็นเบาะผ้าล้วนๆดำล้วนๆโล่งๆเลยนะอ่าแต่ว่าคันนี้ดีหน่อยมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ไอ โอ Fix มาให้เรียบร้อยนะครับอ่าด้านหลังหัวหมอนตรงกลางก็จะมีเอ่อก็จะไม่มีนะมีแค่หัวหมอนซ้ายขวาแต่ว่านั่งได้แหละนั่งได้ทั้งหมดห้าคนนะคันนี้นะครับก็โล่งๆไม่มีอะไรนะฮะแต่ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรสภาพเบาะค่อนข้างใหม่นะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าอ่ะเราเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารกันแล้วนะฮะกุญแจเป็นแบบกุญแจธรรมดานะฮะมีกุญแจสำรองให้มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้ด้วยขออนุญาตสตาร์ทด้วยความรวดเร็ว เลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร สอง หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองกับปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลย แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ดิจิตอลแต่ความเย็นเท่ากันนะฮะ จะดิจิตอลหรือจะ manual ออกมาเย็นเหมือนกันนะครับ สามารถปรับทิศทางได้ ปรับความแรงได้ และปรับอุณหภูมิได้นะครับ มีไล่ฝ้าหลังเหมือนกันนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าด้วยนะครับ พวงมาลัยมาแบบโล่งๆเลยฮะ เพราะว่าเป็นตัวประหยัดนะครับ ก็ไม่มีปุ่มเมาตรง multi อะไรนะฮะ ก็ดีนะฮะ สวยอีกแบบหนึ่งโล่งๆดี มาในสไตล์ minimalist นะฮะ ระบบความปลอดภัยให้ถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะครับ เรือนไมล์ก็จะดูแบบว่า เรียบหรูนะฮะ ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากมาย ก็มีวัดรอบ มีความเร็ว มี ระยะทางอะไรทั่วๆไปนะฮะ กระจกนะฮะ ได้ไฟฟ้าเหมือนกัน ที่คนขับก็เป็นแบบออโต้ด้วยนะฮะ อ่า เป็นแบบออโต้นะ กระจกมองข้างนะฮะ สามารถปรับเลนส์มุมมององศาเป็นแบบไฟฟ้าได้ แต่ว่าเวลาพับต้องพับด้วยมือนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็มีข้อดีดูแลรักษาง่าย มีลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter ให้ สี่ ตัวเลยนะฮะ ที่ประตูทั้ง สี่ บานนะครับ คันนี้มี central lock ให้ตามปกตินะ เพียงแต่ปุ่มจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ตัวโลปุ่มจะอยู่ตรงนี้ อ่า จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รีโมทมีกันขโมยมีไฟตัดหมอกมีให้แล้ว มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวให้นะครับ หน้าจอมาแบบคลาสสิกนะฮะ ไม่มีระบบสัมผัส ไม่มีหน้าจออะไรนะฮะ แต่ว่าเล่น Bluetooth ได้นะฮะ ยู เอส บี ก็เล่นได้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็เล่นได้ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะต่อ โทรศัพท์ได้นะ สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เล่นเพลงจากมือถือก็ได้นะฮะ คอนโซลหน้ามาด้วยสีดำนะฮะล้วนๆนะครับ ก็ดูเรียบหรูเรียบหรูมาในสไตล์เรียบหรูนะครับ คันนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะฮะ มาพร้อมแบบเกียร์ ซี วี ที ใช้งานง่ายๆนะครับ เกียร์ ซี วี ที ใช้งานง่ายๆนะครับ ระบบเกียร์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ L S D N นะ P มีร่องวางแก้วน้ำให้ สอง รู สอง ร่องนะฮะ ด้านข้างก็เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าตรงกลางก็โล้นๆนะฮะ ไม่มีที่เท้าแขนอะไร เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น เบรกมือแบบธรรมดานะครับ ช่องเก็บของเก็บของอะไร ก็ยังดีฮะ มีรีโมทมาให้นะ เป็นชุดของมันนะครับ จาก Pioneer นะครับ เพดานสีเทาสดใสสวยงาม มีไฟส่องสว่างตรงกลางให้ แล้วก็ด้านหน้าโล้นๆไม่มี เท่ากับคันนี้ส่องสว่างมีแค่ไฟดวงเดียวนะฮะ แล้วก็บังแดดก็เดิมๆนะฮะ มีกระจกแต่งหน้าให้ ฝั่งเดียวนะครับ ก็เจาะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวก็เลยให้กระจกแต่งหน้าบานเดียว กระจกหลังก็โล้นๆนะฮะ เรียบๆไม่มีอะไร เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมแถมกล้องหน้าให้ละกันนะครับ โอเค เพราะด้านหลังมีเซ็นเซอร์แล้วเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่านะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องพันห้า นะครับอัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรเท่าที่เคยขับนะฮะ อ่ะออกตัวไปแล้วก็ค่อนข้างแรงใช้ได้นะครับก็ตามสไตล์ พันห้าร้อย นะฮะก็ดีกว่า Eco Car หน่อยระบบเบรกดีเยี่ยมผ้าเบรกยังเหลือเยอะช่วงล่างยังดีอยู่นะครับแอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม ขับง่ายๆสบายๆนะครับขับง่ายๆสบายๆนะอ่ะเดี๋ยวจัดให้ก็ได้กล้องหน้ากล้องหลังด้วยอ่ะแต่เป็นแบบฝังนะอยู่ในนี้เดี๋ยวจัดให้เห็นใจเห็นใจว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรีอาจจะไม่ถนัดงานถอยเดี๋ยวมีเซ็นเซอร์หลังให้แล้วเดี๋ยวมีกล้องหน้ามีกล้องหลังให้ด้วยเลยนะเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะจ๊ะถ้าทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ แคบอยู่แล้วล่ะตามสไตล์รถ city car นะฮะสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แหมนี่กลับรถง่ายๆนะครับช่วงล่างดีนะครับไม่มีเสียงดังอะไรนะครับอ่าเครื่องก็ยังแน่นนะครับยังแน่นอยู่นะอัตราเร่งค่อนข้างดีเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักออกทางไกลบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่มองหารถ city car เล็กๆน่ารักน่ารักจาก Honda ก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ สองพันสิบเก้า City หนึ่งจุด ห้า S ใหม่ สองหมื่น ราคารถใหม่นี่เกือบเกือบหกแสนเลยนะฮะวันนี้อายุรถสองปีกว่าๆนะฮะกับเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะผมขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่บอกก่อนนะว่าเป็นรถประมูลจาก Honda Leasing เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาแรกนะราคาสำหรับลูกค้าเงินสดก่อนละกันนะฮะผมขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทและพิเศษเช่นเดิมนะต้องพิเศษสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แต่ขอยอดจัดสัก สามแสน บาทขึ้นไปก็แล้วกันนะฮะแต่ถ้าคุณเครดิตดีสามารถจัดเต็มวงเงินฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะอ่ะถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะผมลดให้เลยพิเศษเลยนะฮะเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถูกมากๆเลยนะได้รถปีสิบเก้าแท้ๆไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรได้ล้อแม็กโมดูโลด้วยนะฮะฟรีดาวน์นะครับใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นค่าประกันภัยและค่าจัดค่าโอนนะฮะก็จะผ่อนเจ็ดสิบสองงวดอยู่ประมาณงวดละ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะเราก็จะได้ Honda City ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรคันนี้ไปใช้งานนะครับอาพิเศษเช่นเดิมนะฮะตัวนี้น่าจะยังเหลือ warranty ห้างอยู่อีกประมาณปีหนึ่งนะฮะปีหรือปีกว่าๆเนี่ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรของเราก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้า Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอารถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายกันมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเรา แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้าศรีปกรณ์เราเปิดบริการทุกวัน และเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ